น้ำเอิญเอามือออกเร็ว ยิ้มหวานก่อน ชื่อเด็กชายอะไรครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
แหลกกันทิพ
อยู่อนุบาลอะไรครับ
ด้านหนึ่ง
โรงเรียนอะไรครับ
ต่อ
อยู่ห้องครูอะไรครับ
ดูสิ
อยู่ห้องครูอะไร
ตายลูกเร็ว
<laughs> ชื่อเด็กชายอะไรบอกก่อนเดี๋ยวถ่ายรูป เด็กชายอะไรครับ
ตาตินันตาทิพ
ป๊าป๊าชื่ออะไรครับ
ป๊าป๊าชื่อแมน
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลิน
ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป๊าป๊า
ป้าชื่ออะไร ป้าแหม่มหรือเปล่า
ป้าแมน
ชอบกินอะไรครับ น้ำอุ่นชอบกินอะไรครับ
กินแตงโมครับ
โอ้โห วันนี้ที่โรงเรียนกินข้าวกับอะไรครับ
ผักหมูครับ
โอ้โห อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
น้ำอุ่นกินเองไหมครับ
กินอะไรครับ
เก่งมากๆเลยครับ แล้วคุณครูสอนหนังสือไหมวันนี้
สอน
วิชาอะไรลูก
ดูสิ
วิชาอะไรบอกก่อน
ดูสิ ดูสิ
เอาขนแขนให้แม่ฟังก่อนนะแม่เอาให้
เธอเคตะ
ฮะ
อัพ
ขนแขนอะไรลูก
อันเอ็นตะอัพอัพ
<laughs> ถ้าไม่ได้ดูดนิ้วทำไม
ขาได้
หรอ
ดูสิดูสิ
แม่ ถ้าแม่ว่าอุ่นจะทำไมลูก
ขาได้ดูสิ
หรอ มองไม่เห็น อ้าว เต้นให้แม่ดูก่อนเดี๋ยวแม่ให้ดู เต้นหล่อๆก่อนเร็ว ไหนอ่ะ ทำมือได้ทำมือได้
ตะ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 
อ่ะ เก๊กหล่อได้ เก๊กหล่อได้ <laughs> สวัสดีครับตำรวจ โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห สาวๆมาทำไง เอา สาวๆมาทำไงลูก
พี่ใบละไปตา
อะไรนะ
พี่ใบละไปตา
ดังๆเลย สาวๆมาพูดว่าอะไรนะ
พี่มาละไปตา ดูสิดูสิ
<laughs>
ดูสิ